Burgman สองร้อย เอ บี เอส นะครับ พอเราใช้ กุญแจเกะไปนานๆนะ แล้วตัวล็อกเนี่ย มันจะปิดเปิดยาก เพราะว่ามันใช้แขนสวิงนะครับ เวลาไขแล้วแขนสวิงจะไปล็อก ไปพาดนะ ไปพาดไกแล้วก็กดนะครับ เวลาล็อกเสร็จปุ๊บ เวลาเราปลดล็อกมันก็จะ เวลาดึงมันก็จะว่างนะครับ ตอนล็อกก็เปิดไม่ออก แต่เวลาตอนล็อกบิดไปปุ๊บ แขนสวิงมันจะไป ไปขัด ทำให้เปิดได้นะครับ แต่ตอนปิดมันก็จะดึงออกทำให้เราเปิดไม่ได้ ใช้แขนนะครับ ใช้แขนมันก็เลย เกิดโมเมนต์แรงบิด พอใช้หลายปีมันก็จะฝืดนะจะต้องถอดมา ถอดมาก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถอดก็ถอดน็อตสองตัวนี้ น็อตสกรูไลสองตัวนี้ออกมา โอ้โห เด็ด เนี่ย เขาจะใช้แขนกระเดื่องนะ แขนกระเดื่องนี่ครับ เห็นไหมครับ แขนกระเดื่องมันยาว ยาวพาดไปเลยนะ เห็นไหมครับ แต่เวลาเราหมุนกุญแจปุ๊บ หมุนกุญแจตัวล็อกนี้ ตัวกระเดื่องมันจะเลื่อนมา ถ้าเราล็อกแล้วมันก็จะกระเดื่องเราก็จะเปิดไม่ได้ ถ้าเราล็อก ไปตรงไหนเอ่ยไม่นี่ ล็อกปุ๊บใช่ไหมครับ เราล็อกปุ๊บแขนกระเดื่องมัน แขนกระเดื่องมัน ตัวชักแขนกระเดื่องกลับไปเราเปิดก็เปิดไม่ได้ เปิด เปิดนะครับ เปิดแต่ตัวล็อกไม่ลงเนี่ย เปิดนะครับ แต่ตัวล็อกไม่ลงเห็นไหม เพราะแขนกระเดื่องมันหดไปนะครับ แต่พอเราเปิด ขันเปิดปุ๊บก็คือเอาแกนสลักกลับไป แกนสลักนี่ครับ แกนสลักมาเลยนะครับ เนี่ย โผล่ยาวไปถึงนู่น เราก็ถึงจะเปิดได้เนี่ย เห็นไหม แกนสลักยาวเราก็ถึงเปิดได้ ถ้าไม่อยากรื้อก็เอาน้ำมันหยอดนะ เอาน้ำมันหยอดพวกนี้นะ ใช่ น้ำมันเครื่องนะ ห้ามใช้สเปรย์นะ ถ้าสเปรย์แล้วสามวันแห้งก็ฝืดพังได้ แต่น้ำมันเครื่องหยอดก็ดีเหมือนเดิมนะ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็จะใช้เหนียวนะครับ ใช้ใสๆ เหนียวแล้วเดี๋ยวก็เหนียวหนืดเนี่ย หยอดเข้าไปรอบนี้ครับ หยอดเข้าไปรอบแกนกระเดื่อง ก็หยอดข้างหลังเนี่ยตัวตัวงางนกนก แต่ถ้าอยากจะถอดนะครับตัวนี้มันจะมีสปริง ถอดก็ต้องถอดน็อตนะสกรูตัวเล็กสองตัวนี้ เปิดออกมานะสปริงมันจะง้าง เนี่ยตัวสปริงขาสปริงนะครับขาสปริงมันจะง้างอยู่ตรงร่องนี้นะ ตอนใส่ก็ต้องง้างกลับแล้วก็พร้อมนกนะ นกนี้จะอยู่ใส่นก เราถอดตัวนี้ตัวนี้ก่อนสองตัวนี้เอาแผ่นนี้ออกแล้วเราก็ เอานกออกมาแล้วก็มาเช็ดเช็ด ทำประกอบกับแล้วก็เอานก เอานกใส่แล้วสอด สอดไว้ ใต้สปริงนะครับสอดไว้ใต้สปริงก่อน แล้วเราก็เอาแผ่นนี้มาสอดสอดเดือยนี้แล้วก็เข้าเอาสปริงเข้า ไว้ข้างบนหลังแล้วก็ประกอบน็อตก็ไม่ไม่ยากอะไรแต่ ใครไม่เคยทำพวกกลไกก็จะงงนิดหน่อย ก็ใช้น้ำมันเครื่องหยอดห้ามห้ามใช้ จระบีนะครับมันจะสองสามเดือนแห้งติดเหนียวสเปรย์ก็ห้ามใช้นะแห้งสะอาดเกินครับสามวันฝืดเนี่ย ให้ใช้น้ำมันเครื่องนะพวกสายคันเร่งอะไรนี่กุญแจกุญแจรถ ลูกปงลูกปืนรถตู้นะครับประตูข้างรถตู้ใช้สลักประตูรถใช้น้ำมันเครื่องหมดนะครับ อย่าไปใช้จระบีใช้โซแนกมันแห้งครับ แห้งแล้วฝืดมันก็จะพังแต่ใช้น้ำมันเครื่องมันก็จะเคลือบหล่อลื่นไม่พัง อันนี้ครับ แต่ถ้าใครขี้เกียจรื้อนะครับรื้อแล้วกลัวประกอบไม่ได้ก็แค่หยอด หยอดน้ำมันนะครับใช่หยอดน้ำมันสลัก แกนกระเดื่องนะครับ กดกดพวกนี้แล้วก็หยอดน้ำมันครับ อ่านะอ่าแล้วก็หยอดน้ำมันเข้าไป อ่า อ่าแล้วก็หยอดน้ำมันลงไปเลย น้ำมันเครื่อง ห้ามใช้สเปรย์นะสเปรย์สะอาดเกินเลย มันเครื่องหยอดหยอดตัวนี้ด้วย ถ้าเสียบกุญแจก็เอาหยดหยดนะมันจะไหลตามร่องกุญแจลงไป นี่ครับ พอมันฝืดเราก็ทอดมาหยอดน้ำมันสักทีไม่ต้องรื้อนะแต่กลัวประกอบไม่ได้ครับ